สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สุขุสุคนทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้องวันนี้ผู้ค้าได้รับข่าวดีได้รับได้รับโชคก้อนใหญ่พี่น้อง จากผู้ใหญ่ใจบุญอยู่สหรัฐอเมริกาครับเอ่ยน้ำทิพย์กับไอลูเพิ่นเป็น เป็นผู้มีใจบุญใจศรัทธาพี่น้องจำนวนเงินกะ ล้าน ล้านห้าแสน เนาะ อย่าไปถามหมู่ <laughs> ล้านห้าแสนเพื่อเป็นเงินกีบพี่น้อง ล้านห้าแสน เพิ่นผากมาให้ อัน เฮ็ดน้ำสร้างบาดาล เฮ็ดน้ำสร้างบาดาลกับให้ครูบานี่ หกแสนพี่น้องก็สิ แยกเอาในนี่แหละ จะได้ก็ขอบบุญขอบคุณลาเด้อเอ้ยน้ำทิพย์กับไอ้ลูให้เป็นสะพานบุญกับนาตาลีให้ค้ำให้คู่ในหังให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะไอ้น้ำทิพย์เนาะ ให้ซื้อได้ใครมาให้ค้ำให้คูณให้ เงินไหลนองทองไหลมาปรารถนาสิ่งใดใครได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อไอ้ที่ผู้เจ็บจะได้ความไข้ให้มีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินล้านเงินแสนเด้อเอ้ยน้ำทิพย์เอ้ย ให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวยปรารถนาสิ่งใดให้เงินไหลนองทองไหลมาให้มาเป็นสะพานบุญกับนาตาลีตลอดไปเด้อเอ้ยน้ำทิพย์เด้อหากได้หากได้รับเงินน่ะมา ฮอดแต่บ้านนี่แหละเจ้าของบัญชีเพิ่นค่าธุระจักหน่อยเพิ่นค่าเวียกเพิ่นเลยหากะได้กดมาให้พี่น้อง หากะกดมาให้ ขอบบุญขอบคุณอย่างสูงเด้อเอ้ยน้ำทิพย์ผู้ใจบุญใจกว้างผู้ใจศรัทธานาวาส ที่มาเป็นสะพานบุญกับนาตาลีแล้วก็ อ่าหกอ่าหกแสนสิบให้ครูบาอีก เพิ่นก็คือสิอยู่เฮือนอยู่คือสิอยู่วัดอยู่นะพี่น้อง กับกาแฟ
มีอยู่ทั้งหนาบเด้อ
กับกาแฟซองถุงพี่น้อง กาแฟซองถุงเพิ่นให้ไผครูบานำ ขอบมกขอบห่อขอบขอบอกขอบใจหลายเด้อไอ้น้ำทิพย์เด้อ ให้ซื้อได้ใครมาให้ซื้อให้ให้มีแต่โชคให้มีแต่ลาภมีเงินไหลนองทองไหลมา ปรารถนาได้ใครค้ำให้คูณเงินไหลนองทองไหลมาเด้อไอ้น้ำทิพย์ ปรารถนาเป็นเงินเป็นคำทุกสิ่งทุกอย่างหั่นแหละ นาตาลีก็ดีใจหลายจนเว้าบ่ถูกพี่น้อง เออเพิ่นว่าให้แม่ให้แม่นาตาลีน่ะแสน แสนหนึ่งซื้อหมากซื้อพลูแม่เมาได้ไหม เพิ่นว่าให้เจ้าแสนหนึ่งซื้อหมากซื้อพลู ซื้อหมากซื้อพลูพอได้ซื้อ ซื้อพลูซื้อหมาก ซื้อหมากซื้อพลู ให้ยายให้แม่ตู้แสนหนึ่งเนาะน้องอีทิพย์เพิ่นเจ้าบอกมื้อนั้นเนาะเพิ่นว่าให้ซื้อหมากซื้อพลู ซื้อกระต้มขนมกินเพิ่นนั่นแหละ
หามีมึงไว้ในใส่
ขอบบุญขอบคุณเด้อเอ้ยน้ำทิพย์ไอ้ลูกให้ซื้อได้ใครมาให้อายุมั่นคนยืนให้เป็นหุ่มโพหุ่มใจให้นาตาลีแล้วก็ แล้วก็คนทางเมืองลาวหลายๆคนเด้อพี่น้อง ทำบุญทำทานนำไปก็ให้มีแต่คนศรัทธากับเอ้ยน้ำทิพย์เด้อแล้วเพิ่นก็มีซ่องนะเอ้ยน้ำทิพย์นะพี่น้องกับไอ้ลูนะซ่องเพิ่นก็ ตำรวจชูวา ยู เอส เอ พี่น้องซื้อซ่องเพิ่นฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน
กินข้าวกินบ่ได้ มันโดนเลือด
บ่ได้บ่มีบ่โทรศัพท์เก่า ของนางอยากตายเลยนี่นะ สีของมองอะสีมันนั่นเป็นดำครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่ง
กินจะตายนั่นแหละ
มันอยากตายเลย ตัวใดราคาเป็นตัวนี้นะ
โทรศัพท์ผมว่า หมื่นกว่าบาท
อันนี้นะ เป้ยเป้ยบ่สามพัน สามพันบ่
ไอโฟนบ่
จักอีหยังบ่ฮู้
เขาบอกเล็กผมบ่
เออ
อ๋อ วีโว่ หาหกพัน
เออ ก็พอได้อยู่หามากันชั้นบ่ได้ครับเธอหังจากเธอหังจากล้วนเลยเนาะพี่น้องเธอจากล้วนเลยเพิ่นนั่นสีเอ่อดำครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งพอมันหลุดมือมือนั้น หลุดมือมือนั้นเด้ลูกบอลถือลูกบานถืออัน ลูกบักบานถือลานตีมันมันถือตกตกลงบนแหง ถ้าไปตู้เพิ่นมาเพิ่นสิเอาเงินแสนอันกีบอ่าเอื้อยน้ำทิพย์ว่าให้ แม่ตู้เอาไปซื้อหมากซื้อภู ซื้อปูนซื้อภูเขี้ยวเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็โดนๆก็เขี้ยวเทื่อนึงแม่ตู้น่ะก็ได้ไอติมเอ้ยไอทิพย์เอ้ย จะได้ก็ขอบบุญขอบคุณนะเอื้อยน้ำทิพย์กับไอ้ลูกให้ เป็นสะพานบุญกับนาตาลีตลอดไปเด้อคันคันมีโอกาสก็ คันมีโอกาสก็ให้ เป็นสะพานบุญตลอดไปแหละพี่น้องเอ้ยไอทิพย์เอ้ย ให้สิได้ใครมาร่ำรวยร่ำรวย เงินนี่ก็ผู้ค้าก็สิเอาไปเฮ็ดน้ำสร้าง ไป น้ำสร้างมันเพพี่น้องไปซื้อใดน้ำสร้างแล้วก็เรือนี่ก็เพิ่นก็แยกให้ครูบานี่ก็หกแสนพี่น้องเรือก็เป็นของผู้ค้าคนเดียวก็ให้ให้ให้แม่นี่ก็แสนหนึ่ง ถ้าแม่ใหญ่มาขอบใจอัน เอื้อยน้ำทิพย์กับไอ้ลูกก่อนเพิ่นยังไปขาย เพิ่นยังไปขายเครื่องขายขนม
เขาดีมันเอ้ยเนาะ มันเป็นประกาศเลยลอย
มาละบ่มาละบ่
นี่ก่อน
อันนี้เป็นใบห้าสิบพันทางเงินลาวเด้อพี่น้องเด้อเป็นใบห้าสิบพัน ใบห้าสิบพัน ใบห้าสิบพันถ้าว่าเป็นนั่น เงินบาทก็ สองร้อยบ่แหละบ่แหละ แหละ เฮ้ย ห้าสิบพันเป็นเงินบาทสองร้อยบ่ บ่ฮอดบ่
ห้าสิบพันเงินบาท สองร้อย ร้อยสิบบาทร้อยร้อยสิบร้อยปลายปลายนี่แหละ
เออห้าสิบพันร้อยกว่าบาทพี่น้องเพิ่นลดลงเลย
ร้อยสิบบาท
ถ้าไม่ตู้ ถ้าไม่ตู้เพิ่นสิมารับเอาเงินอัน อันลูกสาวเพิ่นฝากมาให้แต่อเมริกากับลูกชายเพิ่นฝากมาจากอเมริกากับไอ้ลู ไอ้ลูกับ เอื้อยน้ำทิพย์ เพิ่นใจบุญใจศรัทธานำพี่น้องเพิ่นเผื่อแผ่เบิดทุกผู้ทุกคน
อืม ได้ของขวัญบ่ของดี
ได้ของขวัญพอหอมปากหอมคอ
อื้อหือยาย <laughs> ยายก็จะมาหลับแล้วยายก็ดีมุกดีใจสบายดีลูกเอ้ย สบายดีแม่จะมาหับของขวัญนะมันนี่นะ
ขอบคุณลูกอันลูกขอบคุณ
เออ
ขอบ
ขอบคุณ
ขอบคุณลูกสาวลูกชายเจ้าเพิ่น
ขอบคุณขอบคุณ เออขอบคุณขอบคุณเด้ออิหยัง
ลูกลูกท่านลูกลูกสาวลูกเจ้ามาอีกลูก
อิหยังเกาะ
ลูกชายเอื้อยลูก
เออลูกน้ำทิพย์กับกับลูกชายลูกอืม
กับไอ้ลูลูกชายลูอันนี้ให้เพิ่นซื้อหมากซื้อผู้ไอ้น้ำทิพย์ที่ที่เพิ่นบอกนะเอ้าซื้อหมากซื้อผู้
อืมอืม อ้าวโอ้ยให้ร่ำให้รวยเด้อเด้อ
คันเหลือให้น้ำสร้างก็ใช้เพิ่นอีกน้ำให้เพิ่นอีกก่อนพังเห็นเห็นน้ำสร้างแล้วก่อนจักใช้เพิ่นน้ำลัง
อืม ขอบมกขอบใจลูกเอ้ยให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้มีโชคมีชัยเด้อไปทางใดก็มีคนหักคนแพง
ไม่ของไม่ค่า มีคนหักคนเพ
มีคนหักหอมเจ้าลูกเอ้ยให้บุญค้ำนำชูเจ้าเด้อลำทิพย์เอ้ยเท่ารวยแม่ดีมกดีใจหลายหลาย <laughs> แม่บ่เคยจักเทื่อ
เออ
แม่สิได้รับอืมของขวัญเอาสาธุร่ำรวยร่ำรวยลูกก็ได้
อัน อิหยังทาง ทางน้ำบ่อก่อศาลาได้บุญเด้อไอ้น้ำทิพย์เด้อ
อืม
สิได้ไขมาน
<laughs> ได้แล้วได้ย้อนแล้วได้ย้อนลูกแล้วเพิ่นได้อาบแล้วบัดนี้
อืม ได้อาบ
ซื้อมาเลยได้ใดน่ะเนาะ
ก็สิได้อาบน้ำแล้วบัดนี้นะ
อืม เพิ่นสิไปชื่อใดแล้วบัดนี้แม่นบ่
ก็ได้เงินก็สิไปซื้อใดแล้วบัดนี้นะ
เออไปชื่อใดแล้วบัดนี้ <laughs> ตัวใดใดตัวใด
ก็ สองพัน กว่าบาทไปเลยเนาะไอ้ที่ประมาณนั้นแหละ
อืม
สองพัน กว่าบาทนี่แหละ
เพิ่นชื่อเอาเพิ่นให้ชื่อเอาของไทยนี่เด้อมันจังดีเด้อ
สองพัน
อืม นี่
โอ้เบิดว่าให้เบิดเวลาซะซั่นน่ะสิเบิดเวลาสิเบิดเลย
ได้ปะนี่
อ่ะขอบใจเพิ่นอีก
อืมขอบใจขอบมกขอบใจลูกเอ้ยอ่ะ
อ่า
นี่ก็
ตกน้ำอย่าไหลตกไฟอย่าไหม้เด้อไอ้น้ำทิพย์เอ้ยให้ค้ำให้คุณที่ได้ไขมันเงินและนองทองมา
อืม เออ
ขุดบ่อโกศลาก็ได้เงินได้คำเด้อไอ้ทิพย์เด้อทางน้ำบ่อโกศลากันว่า จะบ่ได้บุญเด้อไอ้น้ำทิพย์เอ้ยเจ้านะ
ทำบุญร่วมชาติอืมเอ้ยเอา
เป็นสะพานบุญกับนาตาลีตลอดไปเด้อคันว่าคันว่าเป็นไปได้ก็จะให้มาสร้าง อ่ ในหมู่บ้านนาตาลีนี่แหละเพราะยังขาดเขินอยู่เอ้ยน้ำทิพย์ไอ้ลูกเอ้ยจะได้ก็อย่าถิ่มอย่าปะนางเด้
เออค่อยเป็นค่อยไปลูกเอ้ยอืม
อ ซำเอ่อซำมีซำเฮามีหั้นแหละมีซำใดก็ซอยซำนั้นแต่จะลืมนาตาลีเด้อ
ช่วย ช่วยไปเรื่อยๆแม่นยังบ่ลืมหยังอีกเราคือบ่ลืมจักเทื่อ
อืมลืมนาตาลีเด้อ โทรศัพท์นางก็อยากตายแล้วแหละไผก็ใจบุญใจศรัทธาอยู่บ่บ่อยากซอยบ่อยากสู้บ่
โอ้ ย <chuckles> อืม
เพราะว่า
จะเป็นเพิ่นดีมกดีใจเนาะ <chuckles>
อืม
อ้าวเพิ่นอีดูสงสารอยู่ดอกจักตายในโทรศัพท์น่ะทั้งดำทั้งสีอยู่
มันขาวมันมันนั่นครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งดำเอ้ยน้ำทิพย์
อืม
เพราะมันมือน่ะมันมันหลุดมืออันหลานชายตีมักบานมันมันถูกเลยหลุดมือแล้วตกลงบนแห้งตกใส่พื้นนะไอ้ทิพย์อันว่าให้ฟังซื่อๆบ่ได้ว่าบ่ได้ว่านั่นได้ว่าให้ฟัง
<chuckles>
<laughs> แล้วแต่บุญแล้วแต่ศรัทธา
โอ้ยขอบคุญขอบคุณอีกสองเทื่อ <chuckles> อยู่ดีมีแฮงลูกเอ้ย
ผู้ใดใจบุญเออ ผู้ใดใจบุญใจศรัทธาก็ซื้อโทรศัพท์ให้นางนี่เด้อ เอฟ ซี ทั้งนอกทางนาทางประเทศไทยทางเมืองนอกเมืองนาก็ได้
บุญหลายสายยาวลูกเอ้ยจังได้มาพบมาพ้อกันแม่นบ่เนาะเฮ้ยเนาะ
แสดงว่าบุญยาวอันแสดงว่า
อืม บุญหลายสายยาวจังมาพบมาพ้อเป็นลูกเป็นแม่เป็นลูกเป็นเต้าอือ
ชาติตะกี้แต่ก่อนน่ะเป็นพี่เป็นน้องกัน มาพบมาพ้อกันใหม่
เออแม่ก็บ่เคยนั่นแหละ
มาพบมาพ้อกันชาตินี้ก็เป็นพี่เป็นน้องกัน
เออจะแม่นบุญเออตั้งแต่ชาติแต่กี้พุ่นล่ะจังมาพบพ้อกันอยู่ไกลกะด้อกะเดี้ยเพราะว่าเห็นหน้าเห็นตากันเพราะว่าฮักแพงได้ลูกเอ้ยแม่ก็ได้เออ
บ่ปะบ่ถิ่มกัน อืม เพิ่นก็อวยพรบ่เป็นเพิ่นปลื้มอกปลื้มใจ
อืม อืมดีมกดีใจ
คลิปนี้ก็จบที่นี่ก่อนเนาะไอ้คลิปคลิปหน้าพ้อกันใหม่
มกไม่เคยจักเทื่อเออ มีผู้ใจบุญศรัทธาอุปโมทนาสาธุลูกเอ้ย
โอเคพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวทุกผู้ทุกคนต่างประเทศคลิปนี้ก็จบที่นี่ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ
อืม อืม อืมบาย